พูดจาแบบนี้ไม่ดีอ่ะ ทีนี้ตอนนี้ลูกของนายทหารพูนนี่ก็ได้สำเร็จการเรียนแล้วได้แต่งงานแล้วหรือยัง กราบเรียนพระองค์พระเจ้าค่ะลูกเกล้ากระหม่อมนี่เป็นเด็กดีทุกคนเพราะพ่อแม่สอนมาดี ลูกสาวเกล้ากระหม่อมผมภูมิใจที่ลูกผมพอเรียนจบและแต่งงานทุกคนไม่เคยหนีตามผัว ไม่เหมือนลูกใครบางคนที่หนีตามผัวจังนั้นเลย
มึงพูดอะไรดีนี่ งั้นมาพูดเลยชัดๆว่าลูกกูหนีตามผัว กูควันหัวแล้วกู เดี๋ยวมึงกูเกี่ยวหูจะเลย มึงพูดให้ชัดว่าลูกกูนี่หนีตามผัว
แล้วลูกมึงหนีตามผัวจริง
อ้าวแล้วหนีตามผัวแล้วมันเดือดร้อนใครขอข้าวสารใครไปหุงวันกี่กิโล ถามหน่อยดิ เศรษฐกิจแย่จะตายยังชอบพูดเรื่องคนอื่นแหม พวกไร่ขิงนี่ก็เหมือนเนี่ย แต่ละราย ชอบกันนักหนา พอรู้ว่าเด็กผู้หญิงคนไหนหนีตามผัวสักคนแล้วไม่นอนแล้วกลางคืนกลางดึก ได้ไม้ไผ่คนละอันเดินลากตามยาวถนน
ทำไม
ก็จะสอยดวงอาทิตย์ให้สว่างเร็วๆจะได้พูดเรื่องคนอื่น
พอคนที่นี่ก็ไม่พูด
อย่ารู้นะ กูรู้ปีนะ นี่ ทีนี้ลูกเราตามผัวก็ไม่เดือดร้อนเคย จริงคนเราอย่าไปคิดมากมาย ทีนี้ลูกเราถึงตามผัวก็ได้ผัวรวยเว้ย บอกให้รู้เจ้าลูกกูถึงตามผัวก็ได้นายร้อย
แม่มาโม้ลูกเขาได้นายร้อยกูเห็นเขาลือกันแถวบ้านว่าลูกมึงได้กับนายสิบไม่ใช่เหรอ
นายสิบคนแล้วไม่ร้อยนึงเหรอ ฮะ ตั้งแต่จ่าถึงหมวดหัวต่อลูกกูทั้งนั้นแหละ อย่ามาเก่งกูบอยรู้นะนั่นหมวดนรงค์นั่นลูกเขยกูนะ
รู้จักจะหาคนมีเงิน
อ้าวหาแล้วหาใช้ได้ดิ
มึงไม่รู้ว่าหมวดนรงค์เขามีเมียแล้ว
แล้วทำไม
ให้ลูกไปเป็นเมียน้อยคนอื่นนี่มันดีเหรอ
อ๋อดีอ่ะ ไม่ดีกว่าเป็นเมียหลวงอ่ะ เป็นเมียน้อยคนอื่นนี่สบายใจกว่าลองเปรียบเทียบเอาไหมระหว่างเมียหลวงเมียน้อยมายืนใกล้กัน ต่อให้เมียน้อยแก่กว่าเมียหลวง5 ปีแต่ดูหน้าตาเมียหลวงจะแก่กว่าเยอะ
ทำไม
เครียด
เครียดเรื่องอะไร
เครียดเสียดายกลัวคนอื่นจะแย่งผัว ให้เราเป็นเมียน้อยเราไปเสียดายอะไรเขาแย่งก็เอาไปที่ไม่ใช่ของกูกูก็ขโมยเข้ามา ไม่ดีกว่า ทีนี้เป็นเมียน้อยได้เปรียบผู้ชายเวลาไปบ้านเมียน้อยนี่ไปตอนร่างกายเต็มแรง ใบแดงเต็มกระเป๋า เวลากลับมาหาเมียหลวงกลับมาตอนหมดแรงใบแดงแห้งกระเป๋าข้าวกินไม่ได้ไข้เดินไม่รอดเส้นเลือดขอดสมองแตกตาย ไม่ดีกว่า ฮะกูถามดิ มีความสามารถจะไปคิดอะไรมากมาย เพราะนั้นลูกเราตามผัวก็ไม่เดือดร้อน จริง ลูกเราถึงแม้จะหนีตามผัวก็ไม่เกี่ยวไปดูที่หน้าบ้านที่จอดอยู่คันล้านกว่านะเพื่อน
รถอะไรอ่ะนายจงอาง
คอเทนเลอร์ทั้งนั้นแหละ
คอเทนเลอร์เนี่ยมันแบบไหนอ่ะ
มันคล้ายๆกับ CRV มัน7ที่นั่ง
เขาเรียกฟอร์จูเนอร์คอนเทนเนอร์ก็ทุกปูน
ไม่รู้ไม่เคยสร้างลูกเขยซื้อให้
ได้ขี่ไปไหนมั่งฟอร์จูเนอร์
ไม่ จอดไว้แลจกคุณ ลุกขึ้นตอนเช้านั่งกินกาแฟหน้าบ้านเปิดนั่งดูจกรถไอ้คนข้างบ้านมันอิจฉาให้ตายสักราย นี่ กูไม่เกี่ยวเข้าไปนั่งในรถพอใครขี่รถเครื่องผ่านลงกระจกแล้วเอาคอออกมาได้ตะโกนเอ้ยเราได้มีรถคันล้านกว่าเพราะลูกเราหนีตามผัว วันก่อนเกือบตาย
ทำไม
กระจกหนีบคอ นั้น ลำบาก เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากได้ลูกมึงแต่งงาน
แต่งงานไว้
เจ้าบ่าวอยู่ไหน
ลูกเขยอยู่อุดรธานีนั่น
อ๋อได้แควนอยู่อีสาน อ๋อแล้วมาเจอกันที่ไหน
ก็ได้เจอกันที่บ้านก็มาพบมาเจอกัน ลูกเราก็รักกันลูกฉันไปอยู่อีสานแม่ยายก็รัก ไปดูดิแม่สามีเป็นห่วงเขาให้ควายเป็นฝูงฝูงเลยนอนลูกเราแต่งงานเห็นไหมมีเกียรติมีควายเป็นฝูงฝูงนอน นอน แล้วลูกมึงตามผัวนี่มีควายสักตัวไหมอ่ะนอน
ลูกกูมีควายจูเนอร์อยู่แล้วเรื่องอะไรไปขี่ควายอ่ะดาน ดาน
ไอ้ควาย
มีควายตัวหนึ่งมันโม้เหมือนมีทอง มึงขี่มาเที่ยวไร่ขิงมั่งนะควายมึง กูชนกับควายจูเนอร์เขาหักที ก็ควายแค่ควายมึงจะมาโม้ทำไมควายพิเศษตรงไหนฮะ มันดีนักควายของกูคันล้านกว่ากูยังไม่โม้เลยควายมึงตัวเท่าไหร่อะฮะ ไอพ่อตาควาย ฮะ มาโม้เรื่องควาย ก็แค่ควายเนี่ย
มึงพอนะมึงพอเลย กูถามจริงมึงเป็นคนไทยหรือเปล่าถ้าเป็นคนไทยอย่าดูถูกควาย ควายมีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษควายมีมาตั้งแต่ยุคสมัยที่เรายังไม่เกิดเพราะฉะนั้นรถยนต์จะต้องมาแข่งไม่ได้กับควายควายจะต้องมีค่ากว่ารถยนต์
นี่
มึงอย่าลืมว่าควายมาก่อน
ควายมาก่อนก็รถแซง ถ้าแวะเล็มหญ้าอยู่แน่นอนกูแซง
มันไม่ได้มาแบบนั้นแต่มันเกิดมาก่อนมีมาก่อน เพราะฉะนั้นขาควายนี่มีค่ากว่ารถยนต์
พอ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 ไม่ต้องพูด ควายมีค่ากว่ารถยนต์ไปพูดกับใครใครก็ไม่ยอมรับกูเห็นแต่นครปฐมมีแต่โชว์รูมโตโยต้าถ้าควายมีค่าแล้วทำไมไม่เปิดโชว์รูมควายกันล่ะ ฮะ ฮะ ทำโปรโมชั่นไปเลยดาว99 บาทพร้อมเจาะจมูก นะ แล้วต่อไปปั๊มน้ำมันเราเปลี่ยนเป็นปตควาย จำหน่ายหญ้าคา95เบนซินนะ แล้วที่วัดมันกว้างกูขอซื้อสัก2 ไร่ไว้เปิดคาแคควาย ไว้อัดฉีดตูดควายนะ นะกูถามดูดิ พูดออกมาได้ควายมีค่า
นี่ทำไม แสดงว่ามึงไม่นึกถึงบรรพบุรุษ มึงอย่าลืมว่าคนไทยในสมัยยุคไหนก็ตามแต่มีค่า ก็นับถือควาย คนไทยได้กินข้าวเพราะควาย มึงรู้หรือเปล่าคนไทยได้กินข้าวเพราะควาย
เป็นไงควายหุงให้กินเหรอ กดหม้อเป็นเหรอควายฮะ ฮะ
ไม่ได้กดว่า กูเกลียดจริงไอ้เหี้ยแม่ง กูดูถูกควายไอ้สัตว์นี่กูเกลียด เมียถ้ากูสู้แล้วกูต่อยมึงแล้ว นี่กูไม่สู้
อย่าร้องดิเจ้าของควาย
เก่งมาจากไหนควายมีค่ากว่ารถ
มึงเรามาคิดถึงข้อเปรียบเทียบ มึงอย่าลืมว่าควายมีคุณค่าไม่งั้นกรุงเทพก็จะตั้งสะพานควาย
เคยมีควายได้ขึ้นไปเดินเหรอ กูเห็นแต่รถ ก็ตั้งชื่อหลอกให้ควายดีใจนะเฮีย กูไม่เห็นควายไปเดินสักตัวควายมีค่า
กูควายเป็นของคู่บ้านคู่เมือง มึงอย่าลืม ควายกูมีคุณสมบัติหลายอย่าง หนึ่งขี่ได้
แต่รถกูอะรุนเหรอ ของเราก็ขี่ได้ ฮะเห็นไหม ทีนี้รถเรานี่เร็วด้วย ไปเชียงใหม่เนี่ย12 ชั่วโมงถึงควายมึงเดินมาปีครึ่งก็ไม่เจอ รู้ไหมฮะ
ก็ได้ดิควายกูมันไม่กินมันนี่ไอ้รถยนต์มึงมันกินมันควายเรามันไม่กินมัน
ควายมึงไม่กินมัน มึงลองปลูกสัก10 ไร่ดิ แล้วปล่อยควายไม่แดกหมดร่องกูให้ควันน่องกูเลย ฮะกูถามดูดิ
มันพูดเหี้ยอะไรเลยกูเกลียด กูโอ้ยเดี๋ยวนี้กู นี่ถ้ากูสู้
กูต่อยแล้วนี่
นี่เจ้าเมืองก็ไม่สงสาร กูถือว่าควายมีความสามารถ อย่าลืมว่าควายรักษาพื้นแผ่นดิน
รักษาพื้นแผ่นดิน
ทีนี้ควายเราขี่ได้ ขี่ได้แล้วยังแกงได้ด้วยฮ่าฮ่ามีงานขึ้นบ้านใหม่มีงานแถวภาคเหนืออีสานก็แกงควายมีงานแต่งงานใครก็แกงควายจูเนอร์เลี้ยงแขกกูถามหน่อยดิ แกงได้เหรอควายจูเนอร์
แกงได้แต่แม่มึงกินเหรอ แกงอะแกงได้แม่มึงกินเปล่าอะ
ดูด่าแม่ผม